คีย์บอร์ด gaming ที่ UpStat มาแบบ Overall เปิดประสบการณ์สุดๆ กับคีย์บอร์ด ROG Strix Scope ทู ninety-six Wireless นะครับผมที่บอกเลยว่ามาพร้อมกับสวิตช์สุดพิเศษอย่าง เอ็น เอ็กซ์ Snow Switch โคตรคุ้มบอกเลยเป็นยังไงไปดูกันครับ
Get me out of now. To where we started out.
วันนี้มาพบกับผมพัดจากช่อง Gaming Gears Thailand กันอีกแล้ว วันนี้ผมมาแบบโคตร happy นะผมที่ได้จับคีย์บอร์ดจากทางค่าย ROG นะ เขาส่ง ROG Strix Scope ทู ninety-six Wireless มานะครับผมไม่ใช่ Full Size แล้วก็ไม่ใช่ ten Keyless นะครับผมมาในแบบ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วบอกเลยว่าการเชื่อมต่อ smooth เสถียรแล้วก็สวิตช์ของเขาเนี่ยลื่นไหลมากๆ บอกเลยว่าจ้าบสุดๆมาใน ROG เอ็น เอ็กซ์ Snow Switch นะครับผมที่เขาให้มานะผมก็เดี๋ยวมาดูรีวิวตั้งแต่ภายนอกของตัวกล่องกันก่อนเลยนะผมนี่ตัวกล่องมาในดีไซน์แบบดำด้านนะผมแล้วก็แดงด้านนะตามสไตล์ ROG นะผมแล้วก็ตัวหนังสือชื่อรุ่นเนี่ยจะสะท้อนแสงเหลือบๆแสงหน่อยๆนะผมทางแบรนด์เขาทำมาดีอยู่แล้วนะครับผมดู high ดู luxury มากๆนะผมนี่ก็อาจจะ reflect กับแสงนิดนึงก็ขออภัยกับคนดูไว้ก่อนเลยนะผมนี่ด้านหน้าก็จะมี ASUS Aura Sync นะผมก็คือสามารถตั้งค่าไฟ อาร์ จี บี นะผมตั้งค่า macro ตั้งค่าอะไรต่างๆได้ในซอฟต์แวร์เลยนะผมก็คือโหลดซอฟต์แวร์มาไม่ได้ตั้งค่าแค่ อาร์ จี บี อย่างเดียวนะผมนี่แล้วก็ตรงนี้ครับ Omni Receiver นะผมคุณปกติเนี่ยคนดูเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับ Omni Directional นะครับผมก็คือไมค์อะไรพวกนี้รับเสียงทิศทางเดียวอะไรพวกนี้แต่ตัวนี้เป็น Omni Receiver เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนะผมด้านหน้านะครับผมก็จะมี สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะผมแล้วก็ Speed Nova นะการเชื่อมต่อแบบ Speed แล้วก็ Loop Switch นะครับผมแล้วก็ เอ บี เอส นะครับผมนี่แล้วก็ Switch ที่เขาให้มานะครับผม ROG เอ็น เอ็กซ์ Snow แล้วก็มีคีย์ไทยด้วยนะครับบอกเลยว่าถ้าอยากได้เนี่ยก็กดดูใต้ description ได้เลยนะผมขายตั้งแต่ต้นๆเลยคือผมชอบอ่ะคือผมชอบอ่ะทุกคนนะมีอะไรบ้างวะฮะ
เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยส้นตีนไอ้สัตว์
มาต่อกันครับขอโทษครับคนดูด้านหลังครับนี่มาในรูปแบบเดิมนะครับไม่ใช่ด้านหลังก็จะบอกชื่อรุ่นนะผมแล้วก็สวิตช์นะครับผมคีย์ต่างๆที่สามารถเราเราที่สามารถกดได้เนาะแล้วก็เราจะเห็นแผ่นรองข้อมือนะครับผมเป็นคีย์บอร์ดที่ออกแบบมาตามหลักสรีรศาสตร์นะผมแล้วก็มีแผ่นรองข้อมือมาให้นะผมเพื่อสำหรับคนที่เล่นเกมนานๆแล้วเมื่อยนะผมตรงเนี้ยมันจะด้านเลยนะถ้าเกมเมอร์เนี่ย นะมันจะสังเกตกันได้ข้างขวาเนี่ยจะเป็นจะเป็นบ่อยเพราะว่าเป็นเมาส์ต้องไถเนาะส่วนคีย์บอร์ดเนี่ยก็อาจจะเมื่อยมือซ้ายนิดนึงเนี่ยแต่มันจะนุ่มกว่านะก็ยิ่งถ้าได้ตัว support ไปตรงนี้ก็จะดีมากๆนะผมซึ่ง ROG Strix Scope ทู ninety-six Wireless เขาให้มาไงนะนี่ด้านข้างก็จะบอก แอล อี ดี นะผม Indicator นะผมนี่ด้านข้างเนาะก็มีเรียบร้อยนะครับผมด้านหน้าก็ประมาณนี้นะตัวกล่องมาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องรีวิวกันให้ดูซึ่งบอกเลยว่าบอกเลยว่าจ้าบคีย์บอร์ดตัวนี้นะมาแกะกล่องให้ดูกันไวๆว่าข้างในเป็นยังไงนะผมผมรู้ว่าคนดูอยากเห็นจะแย่แล้ว นี่ข้างในมาในแบบนี้เลยนะครับนี่มีคีย์บอร์ดนะผมแล้วก็ตัวกล่องเนี่ยมีฐานนะด้านล่างมีของอีกแน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวเราหยิบตัวคีย์บอร์ดขึ้นมาก่อน นี่ ดีไซน์แบบดำด้านนะผมแล้วก็สวิตช์นะผมเป็น เอ็น เอ็กซ์ Snow Switch นะครับผมแล้วก็ตัว keycap ของเขาเนี่ยเป็น Lube Switch มานะผมนะด้านหน้าก็จะเป็น เอ บี เอส ก็คือเขาสกรีนนะตัว keycap ของเขาเนี่ยสองชั้นเราสามารถดูได้ยกออกมาดูเห็นได้เลยนะ ว่าตัวสวิตช์ของเขาเนี่ยจะเว้นสีไว้ระหว่างสีใสๆกับสีดำคือเคลือบมาสองชั้นด้านในเป็นช่องที่ให้ไฟ อาร์ จี บี โผล่ขึ้นมานะผมซึ่งบอกเลยว่าสวยงามแบรนด์นี้ก็สวยงามอยู่แล้วเนี่ยดีไซน์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ มันเป็นอย่างนี้นะผมก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ได้อยากใช้แบบว่า ten keyless ล้วนๆไม่อยากให้ numpad เลขตรงเนี้ยหายไปนะผมตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆด้วยการล่นระยะเข้ามานะผมเก็บพื้นที่ปุ่มทุกอย่างเนี่ยอยู่เหมือนเดิมครบเลยแต่อาจจะบีบอัดเข้ามาหน่อยนะผมเพื่อให้ประหยัดพื้นที่ยิ่งขึ้นนะสำหรับคนที่เป็นสายเกมเมอร์เนาะอาจจะต้องเหวี่ยงเมาส์สะบัดเมาส์ซึ่งต้องกินพื้นที่ตรงส่วน numpad ไปนะครับตัวนี้ก็อาจจะตอบโจทย์นิดนึงนะซึ่งบอกเลยว่าผมว่าชอบอ่ะผมชอบตัวนี้นะเพราะว่าบางทีเวลาผมใส่ password เวลา login เข้าเกมเนี่ยผมต้องการ numpad นะผมบางทีผมไม่ได้ชินตรงนี้เนาะ นี่อาจจะรู้สึกแปลกนิดนึงสำหรับสายกราฟิกกับ editor นะผมซึ่งผมลองใช้มาทุกด้านแล้วสำหรับการเล่นเกมตัดต่อนะผมอาจจะไม่คุ้นชินกับการที่เราต้องกด delete เนาะเวลาเราปุ๊บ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 เสร็จเนี่ยแล้วเราจะมากด delete ตรงนี้เราจะชินตรงนี้ชินตรงโซนนี้แต่มันเลื่อนมาอยู่ตรงนี้ปุ่ม delete กับ page up page down อยู่ตรงนี้หมดเลยนะผมแล้วก็มีโซน media นะผมตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับมี knob ให้ปรับตั้งค่าได้ด้วยนะฮะแล้วก็มีช่องใส่นะผม receiver ของเขานะฮะแล้วก็มีตุ่มเปิดปิดสวิตช์นะครับผมไม่ใช่ตุ่มปุ่ม นะครับแหมพูดยาวขนาดนี้คืออยากจะรีวิวยาวๆแล้วเดี๋ยวก่อนดูของในกล่องก่อนว่าเป็นยังไงนะครับของภายในกล่องนะครับนี่ก็ไม่มีอะไรมากหมดแล้วพูดเลย แกะอันนี้ออกมาก่อนนะทุกคนมันจะมีฐานรองอยู่อีกหนึ่งชั้นนะครับ ปั๊บ ต่อมานะครับข้างใน ก็จะมีนี่แผ่นรองข้อมือนะครับ จุดที่บอกเลยว่า จ้าบนุ่ม โห โฟมของเขานะนุ่มมากรองรับกับข้อมือสุดๆนะครับแล้ววางไว้นี่โหครบจบมาข้างในกล่องมีสติกเกอร์นะผมที่ให้มานะเพื่อเอาไป custom แปะกับตัวโน้ตบุ๊กหรือว่าเคส ซี พี ยู ของเราได้นะผมก็คือถ้าใครชอบแปะนู่นแปะนี่ก็เอาไปใช้ได้ ทุกกล่องทุกสินค้าของทาง อาร์ โอ จี ที่เป็นเกม gaming นะผมเขาให้มาอยู่แล้วนะผมเนี่ย คู่มือ นะครับขาดไม่ได้นะผม ทุกภาษานะอยู่ในนี้หมดแล้วภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นหวังเช่ามาฮั่นมีครบเลยนะครับทุกคนบอกเลยนะแล้วก็ In Search of Incredible ก็คือมาคู่กันนะผมมี Warranty Guide แล้วก็คู่มือเนาะสติ๊กเกอร์ครบแล้ว ตรงนี้จะเป็น สายของเขานะครับเป็น ยู เอส บี A to ยู เอส บี C นะผมเป็นสายชาร์จแล้วก็สามารถชาร์จพร้อมใช้งานได้ด้วยนะผมการเชื่อมต่อของเขาเนี่ยก็คือถ้าพูดง่ายๆเนี่ยเป็น tri mode เลยก็ว่าได้นะผมเพราะว่ามี สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะผมแล้วก็มีบลูทูธนะครับผมมี dongle อีกมีนี่อาจจะที่ผมพูดไปเนี่ยมันคืออาจจะเป็นอันเดียวกันนะ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ กับบลูทูธหรือ dongle เนี่ยก็จะบอกได้ง่ายๆว่ามันเชื่อมต่อได้หลายอย่างนั่นเองนะมาตัวนี้จบไปกับสายเป็นสายถักนะครับผมยาวน่าจะประมาณ สองเมตรเนาะจากที่วัดไปโอเคประมาณสองเมตรนะผมเป็นสายถักสายถักดียังไงมันทนครับแล้วมันเท่นะเพราะว่าสายยางเนี่ย ฉีดน้ำครับ ไม่ใช่ สายยางเนี่ยเวลาใช้ไปเรื่อยๆนานๆหลายๆปีเนี่ย มันจะมีปัญหาตรงที่ยางเนี่ยมันจะเกิดคราบขึ้นมานะครับทุกคนซึ่งบอกเลยว่าการเป็นสายถักเนี่ยมันจะทำให้ดูพรีเมียมยิ่งขึ้นแบรนด์ก็ดูดียกระดับสินค้าของตัวเองขึ้นมาบอกเลยว่าจ๊าบนะและตรงนี้มากับอะไรทายสิทุกคนอยากรู้เด้ แหมมันรู้อยู่แล้วรูปทรงของกล่องเนี่ยนะมันก็คือ keycap นะครับผมไว้เปลี่ยนกับ space bar ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้นะผมเนี่ยผมแกะให้ดูปั๊บ อุ้ย โคตรเท่ นะครับผม มีที่ถอดสวิตช์มาให้นะผม switch puller นะผมนี่ ง้างมาแล้วเป็นแง่ง กลางออกมาแล้วเรียบร้อยไม่ต้องแบบว่าใช้นิ้วแยงเข้าไปนะฮะบางแบรนด์เนี่ยคือเขาอาจจะ ทำมาชิดกันแต่มันก็ใช้ได้เหมือนเหมือนกันหมดนะครับผมต่อให้มันชิดกันเราก็แค่แยงเข้าไปตรงนี้มันก็กดได้เหมือนกันนะผมนี่ switch puller นะผมแล้วก็ จุดสำคัญของเราครับนี่ keycap space bar นะผมสวยงามมากๆนะของภายในกล่อง เรียบร้อย ครบจบนะไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเรามารีวิวสเปคเจาะลึกกันเลยว่ามันจะจ้าบแค่ไหนสำหรับ ROG Strix Scope ทู ninety-six Wireless ครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงจุดที่ทุกคนอยากรู้อยู่แล้ว นั่นก็คือสเปคของ ROG Strix Scope ทู ninety-six Wireless ตัวนี้ มันจะเป็นยังไงนะผม ก็บอกเลยว่าการเชื่อมต่อของคีย์บอร์ดตัวนี้มาในแบบ Tri Mode นะผมนั่นก็คือเชื่อมต่อแบบ สาม ทิศทางนะครับผมไม่ว่าจะเป็น dongle นะ Bluetooth หรือว่าแบบสายนะผมที่เป็น Type C นะ แล้วที่สำคัญเนี่ยคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยไร้สายของเขาเนี่ยเป็นแบบ Speed Nova นั่นก็คือความเร็วนะครับผมนะ speed ก็บอกอยู่มันคืออะไรนะผมการเชื่อมต่อแบบไร้สายรวดเร็วระดับหนึ่ง millisec นะครับผมนั่นก็คือระดับเสี้ยววินั่นเองเนาะโอ้โหอาจจะดูขี้แอคนะไม่ได้แอคไม่ได้แอคอ่านมาครับอ่านมาอ่านสเปคมาคร่าวๆนะ นะตรงนี้ก็จะมีให้เห็นนะครับผมช่องเสียบสาย Type C นะผมแล้วก็การเปลี่ยนโหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบว่าไร้สายแบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ หรือว่าแบบ Bluetooth นั่นเองนะตรงนี้ก็จะมี receiver อยู่ตรงนี้นะอยากเห็นแล้วสิว่าไฟมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมกดให้ดู กดตรงนี้ครับ เรียบร้อย เท่ปะโคตรจ้าบอกเลยทุกคนไฟสวยมากนะสามารถตั้งค่าได้นะครับใน Armoury Crate นะผมหรือว่า ASUS Aura Sync นั่นเองนะก็คือโหลดมาปุ๊บแล้วก็ตั้งค่าไฟ อาร์ จี บี มาโครอะไรต่างๆเซตได้เลยนะผมโซนมีเดียจับว่าจ้ามากๆนะเจ๋งสุดๆคีย์บอร์ดตัวนี้แล้วที่สำคัญที่เขาให้มานะผมเป็น Keycap ที่เป็นคีย์บอร์ดนะผมว่าเปลี่ยนออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมถอดเปลี่ยนให้ดูเลยคนที่จะใส่ถอดเปลี่ยนสวิตช์อะไรเองเนี่ยเราต้องระวังให้ดีนะครับอย่ากดมั่วซั่วนะใส่ลงไปให้ลงแง่งตัวบวกของมันนะพอใส่ลงไปแล้วเนี่ยไฟ อาร์ จี บี จะขึ้นมาเลยนะครับตรงคีย์บอร์ดเนี่ย จะเป็นแบบโปร่งๆแสงให้เห็นนะครับตรงนี้ดีไซน์สวยงามมากสำหรับ keycap ของทาง ROG Strix Scope ทู ninety-six ตัวนี้นะผมบอกเลยว่าจ้าบมากๆนะการเชื่อมต่อของเขานะไม่ว่าจะเป็นแบบสามทิศทางนะครับโอ้โหก็คือตอบโจทย์สำหรับสายเกมเมอร์สาย editor มากๆนะ เอาไปใช้ได้อย่างสะดวกสบายนะผมแล้วสวิตช์ของเขาเนี่ย lube มาแล้วซึ่งเป็น เอ็น เอ็กซ์ No Switch นะบอกเลยว่าเจ๋งเอาละครับทุกคนมาดูต่อกันที่ปุ่มนะครับว่าปุ่มของเขาเนี่ย เอ็น เอ็กซ์ No Switch เนี่ยจะอธิบาย feel ของสวิตช์ตัวนี้ยังไงนะผมก็อธิบายง่ายๆนะจะเป็นเสียงแบบว่าขวานที่สับลงไปบนไม้ฝรั่งเขาจะเรียกว่าแบบ thocky นะผม thocky คือแบบว่าต๊อกต๊อกต๊อกคือเสียงมันจะไม่ได้แบบว่าลั่นโบ๊ะลั่นโบ๊ะอ่ะไม่ได้โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้านะก็จะแบบว่าเสียงมันจะแบบว่านุ่มนิดนึง สวิตช์ของเขา lube มาแล้วด้วยแล้วเสียงมันดีมากๆนะ เนี่ยผมให้ได้ยินเลยเนี่ย กดให้ฟังเนี่ย เนี่ย มันจะ red ก็ไม่ red นะจะ tactile switch ก็ไม่ใช่แล้ว blue นี้ไม่ใช่ใหญ่เลยซึ่ง เอ็น เอ็กซ์ Snow Switch ตัวนี้ผมประทับใจมากๆเวลาเล่นเกมตอนกลางคืนเนี่ยไม่โดนลั่นหัวนะฮะ ต่อกันครับตรงนี้ด้านหลังสามารถนี่ปรับระดับได้นะครับผมนี่ตรงนี้สองขั้นนะครับผมสองระดับอยู่ด้านหลังคีย์บอร์ดเนี่ยน้ำหนักเนี่ยอาจจะรู้สึกหนักนิดนึงแต่ภายในของเขาเนี่ยมันไม่ใช่คีย์บอร์ดแบบกลวงๆนะจะมีโฟมรับเสียงอีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างในนะครับผมเพื่อให้มันไม่กลวงแล้วก็ เสียงของเขาเนี่ยออกมาดีนะผมเพื่อตอบโจทย์กับสวิตช์แล้วก็การเล่นการใช้งานของคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ มาต่อกันที่ตัวสวิตช์ของคีย์บอร์ดนะเราพูดกันถึงแบบว่าภาพลักษณ์ภายนอกคร่าวๆกันไปแล้วมาต่อที่สวิตช์นะครับผมคีย์บอร์ดตัวนี้สามารถ custom สวิตช์เองได้นะครับผมโอ้โหสาย custom นี่บอกเลยว่า จับคีย์บอร์ดของ อาร์ โอ จี เนี่ยส่วนใหญ่เขาทำออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบว่า ASUS นะก็สามารถ lube สวิตช์เองได้แล้วก็สามารถเปลี่ยนสวิตช์เองได้ด้วยซึ่งตัวนี้ก็ทำได้เช่นกันมาใน เอ็น เอ็กซ์ Red Switch นะครับผมเราจะเปลี่ยนเป็น Red นะครับผม เอ็น เอ็กซ์ Red ก็เปลี่ยนได้นะผมเราก็สามารถตั้งค่าไปซื้อมาเปลี่ยนเองได้เลยน้ำมัน lube ก็ไปซื้อมาเปลี่ยนได้เลยนะครับผมเพราะว่าคีย์บอร์ดตัวเนี้ยไม่ได้ให้มาเหมือน ASUS นะเพราะว่าตัว ASUS เนี่ยคือเขามาแบบสาย custom เลยก็คือมี Switch Lube มีพู่กัน lube มาให้นะครับผมสำหรับตัวนี้ก็จะประมาณหนึ่งนะครับผมก็คือเอาไปเปลี่ยนเองได้นะผมถอดเปลี่ยน custom เองได้นะมาต่อกันที่จุดสำคัญครับโซน media นะฮะทุกคนนี่ตรงนี้นะที่ทุกคนเห็น เฮ้ยว่าทำไมมันมีน้อยจังวะมันไม่ใช่ครับคือเขารวมทุกอย่างไว้แล้วให้มันอยู่ใน เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะไม่กินพื้นที่เกินไปนะผมอยู่ใน เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่ต้องตัดเป็น เทน keyless นะ ตอบโจทย์มากๆการเปลี่ยนโหมดของเขาเนี่ยแค่เพียงกดลงไปนะครับมันก็จะเปลี่ยนโหมดไม่ว่าจะเป็นปรับไฟ อาร์ จี บี นะผมนี่แล้วก็การหยุด play pause นะผมหรือการเพิ่มปรับ volume นะครับผมนี่ตั้งค่าได้ตรงนี้กดปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเราก็เลื่อนตรงนี้กด knob กด drop ได้เลยกดลงไปได้นะผมได้สามทิศทางเนาะเป็นกดลงนะครับผมแล้วก็ดันขึ้นดันลงนะเป็น scroll นะครับผมนี่ตั้งค่าได้เลยนะสำหรับคนที่ต้องการจะปรับเสียงเล่นเกมนะกดตรงนี้ใกล้ๆใกล้ numpad นิดเดียวมือขวาคุณจัดการได้เลยเรียบร้อยสะดวกสบายมากๆค่า polling rate ของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์นะผมก็คือบอกเลยว่าตอบสนองได้รวดเร็วมากระดับหนึ่ง millisec เลยนะครับผมก็คือ เสี้ยววิอ่ะผมพูดคำว่าเสี้ยววิมาตั้งแต่ SpeedNova แล้วอ่ะคุณคือมันเร็วอ่ะผมพูดง่ายๆเลยไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อนะหรือการตอบสนองก็คืออยู่ในระดับที่รวดเร็วมากๆตอบโจทย์สำหรับสายเกมเมอร์หรือสาย editor มากๆนะก็รีวิวเจาะลึกมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไป test ให้รู้กันเลยว่าคีย์บอร์ดตัวเนี้ยมันเหมาะกับเกมเมอร์จริงๆหรือเปล่าเป็นยังไง ไปดูกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับการเอาไป test เกมนะโอ้โหบอกเลยว่าเหมาะกับเกมเมอร์มากๆนะหรือจะเป็นสายตัดต่อก็ตอบโจทย์อีกเช่นกันนะไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์ในการตอบสนองการกดของเรานะผมหรือว่าจะเป็นการเชื่อมต่อที่ delay น้อยมากๆนะผมเสถียรสุดๆผม ใช้อยู่นะคือใช้แบบ wireless ซะส่วนใหญ่นะก็ไม่มีปัญหาเลยกดปุ๊บตอบสนองอย่างรวดเร็วทันทีทันใจมากๆนะและที่สำคัญที่ผมลืมบอกไปการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถใช้งานได้ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงโดยไม่เปิดไฟ อาร์ จี บี นะครับซึ่งทนนะใช้จนลืมอ่ะว่าโอ้โหชาร์จหรือยังนะชาร์จล่าสุดเมื่อไหร่นี่
ทำไปทำเหี้ยอะไร
ไม่รู้เลยโอ้โหทุกคนใช้จนลืมบอกเลยนะ dongle ของเขานี่มีแบบว่า gadget เล็กๆนะครับผมมีกิมมิคเล็กน้อยเป็นลูกเล่นนะครับผมนี่ผมลืมเอาไปโชว์นะ แม่เหล็ก ปล่อยลงไปปุ๊บ มันสู้ด้วยนะมันดูดนะมันอยากจะดูดดื่มอ่ะ
เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ย
ไงคือครบเครื่องคีย์บอร์ดตัวนี้คือไม่มีอะไรจะโม้แล้วอ่ะคือต้องซื้อไปใช้ครับถ้าอยากได้ก็ดูใต้ description เลยนะผมราคาดีมากๆตอนนี้กดดูที่ใต้ลิงก์ได้เลยนะผมแล้วก็ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Gaming Gears Thailand กันด้วยนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนกับ ROG Strix Scope ทู ninety-six Wireless ตัวนี้ เจอกันครับ